หุ้น ที ที บี นะคะคือคือหุ้นแบงก์ตัวสุดท้ายนะคะที่จ่ายปันผลสูงนะคะและจะจ่ายกระแสเงินสดให้กับคุณในปีนี้ทิสโก้ไม่ทันแล้วนะ เอส ซี บี ไม่ทันแล้วนะ เค-Bank ไม่ทันแล้วจริงไหมนะเหลือ เอส ที ที บี ที่เราเอาโอเค เอ็กซ์ ดี วันที่หกนะหกตุลาพอได้ซื้อทันนะถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาจริงไหมเดี๋ยววันที่สองวันที่สามซื้อหุ้น ที ที บี ได้จริงไหมอ่านะถ้าเรามองเรื่องของสภาพคล่องมองเรื่องของกระแสเงินสดหรือว่ามองเรื่องจังหวะเวลาอ่าแล้วครูไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยสินทรัพย์ที่ดีบางตัวเนี่ยนะคะมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับช่วงจังหวะเวลาของเราเนาะสมมุติวันนี้คุณเกษียณมาแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วคุณอยากได้หุ้นปันผลสักตัวหนึ่งที่จะจ่ายกระแสเงินสดให้คุณปีนี้ไม่งั้นคุณไปรอพฤษภาหน้านะถ้า cash flow คุณพอครูครับผม cash flow พอที่จะอยู่ถึงปีหน้าครับคุณค่อยรอไปจับจังหวะซื้อหุ้นทิสโก้ในตอนที่มันราคาดีๆไหมล่ะไปจับจังหวะซื้อ เอส ซี บี ไหมล่ะปันผลสูงกว่า ที ที บี จริงป่ะแต่ถ้าคุณไม่มีทางเลือกจริงเคว้งแล้วนะ ที ที บี คือตัวสุดท้ายนะคะที่จะจ่ายปันผลในปีนี้นะคะที่เป็นหุ้นแบงค์เนาะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะบอกเสมอเนาะการลงทุนเนี่ยนะมันไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับใครหรอกคิดถึงสมัยตอนเราเด็กๆเนี่ยนะสมมติเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งหรือวันนั้นเราก็ชอบเขามากๆเลยจริงป่ะแต่บางครั้งเนี่ยจังหวะเวลามันทำให้ชีวิตเราไม่สามารถตัดผ่านกันได้ดังนั้นเนี่ยนะคะคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าเอ้ยบางคนบางคนเนี่ยเขาต้องการกระแสเงินสดภายในปีนี้เลยนะเขาก็อาจจะเลือกหุ้น ที ที บี เก็บไว้ในพอร์ตก็ได้คุณอย่าถามเลยนะคะว่าหุ้นตัวนั้นดีไหมหุ้นตัวนี้ดีไหมเนี่ยเพราะนอกจากพื้นฐานของหุ้นแล้วนะคะพื้นฐานของตัวคุณเองก็สำคัญไม่แพ้กันถ้าจังหวะชีวิตของคุณพร้อมในวันนี้นะคะนะครูจะบอกว่า ที ที บี กราฟก็ไม่ได้แย่นะพื้นฐานก็ไม่ได้แย่ปันผลก็โอเคเนาะนะนักลงทุนซื้อเวลานี้นะคะก็อาจจะเป็นจุดดีที่เป็นซื้อแนวรับก็ได้นะคะหุ้นมันค่อนข้างบีบและไม่ค่อยแกว่งรุนแรงแล้วนะคะนะจังหวะเวลานี้ก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีก็ได้นะคะถ้าคุณอยากได้เงินปันผลนะคะจากหุ้นแบงก์ตัวสุดท้ายที่จ่ายปันผลปีนี้จริง